สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoodTravel.tv นะคะ พบกับเล็กอีกเช่นเคย วันนี้เราจะทำเมนูของไส้ตันทอดกระเทียมกันค่ะ ไปชมส่วนผสมกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ เราจะมีไส้ตันค่ะ น้ำมันปาล์มสำหรับทอดนะคะ น้ำปลา น้ำมันหอย แป้งทอดกรอบ กระเทียมกลีบเล็กนะคะ สับละเอียด พริกไทยป่น น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ จากนี้เราก็นำไส้ตันนะคะ ลงต้มค่ะ ไส้ตันอันนี้คุณผู้ชมจะต้องนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีกลิ่นสาบพอสมควรเลยนะคะ จากนั้นเติมเกลือป่นลงไปค่ะ เกลือจะช่วยดับกลิ่นคาวด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ปิดฝาและต้มในน้ำเดือดจัดนานครึ่งชั่วโมงค่ะ พอครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ตักขึ้นมานะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำมาตัดให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ หลังจากพักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ ไม่ควรหั่นชิ้นหนาเกินไปนะคะ ไม่งั้นเวลานำไปทอดเนี่ย ตัวของไส้ตันจะเหนียวนะคะ หลังจากที่เราหั่นไส้ตันเสร็จแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็นำมาหมักเข้ากับส่วนผสมต่างๆนะคะ ได้แก่น้ำมันหอยค่ะ น้ำปลา กระเทียมนะคะ คุณผู้ชมจะนำไปสับละเอียดหรือว่านำไปปั่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ และน้ำตาลทรายค่ะ ตอนนี้ต้องใช้มือแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องการเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ไม่งั้นตัวไส้ตันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีกลิ่นสาบพอสมควรนะคะ จะต้องคลุกเคล้าส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้ ตัวของกระเทียมเนี่ยเขาก็จะช่วยดับกลิ่นคาวอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ นอกเหนือจากการที่เรานำไส้ตันนะคะ ไปต้มกับเกลือค่ะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมจะต้องพักไว้ สิบห้า นาทีด้วยนะคะ แล้วจากนั้นเราถึงจะต้องนำไปทอดได้ค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็นำแป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ลงไปในส่วนผสมนะคะ ที่เล็กรองไว้ด้วยกระชอนแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นกระชอนที่มีตาประมาณ ไม่ถี่ซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราต้องการเคล้าแป้งทอดกรอบนะคะ แค่พอคลุกนะคะ ถ้าเกิดเคล้ามากเกินไปเนี่ย เราก็จะได้ไส้ตันชุบแป้งทอดนะคะ เพราะฉะนั้นเคล้าแค่พอกรอบนิดหน่อยก็พอค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านล่างนะคะ เราก็จะมีเศษแป้งส่วนเกินนะคะ ตกลงไปอยู่ด้านล่าง ตอนนี้นะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไส้ตันลงทอดกันค่ะตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็จะนำไส้ตันลงทอดนะคะ ทอดให้พอเหลืองนะคะตอนนี้กระเทียมบางส่วนนะคะ จะเริ่มสุกก่อนนะคะ คุณผู้ชมก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะสำหรับไส้ตันนะคะ เราต้องการให้เขากรอบมากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทอดต่อไปนะคะ โดยที่เล็กจะตักเฉพาะกระเทียมขึ้นมาก่อนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ไส้ตันนะคะ ที่ทอดจนกรอบดีแล้วค่ะ สะเด็ดน้ำมันให้แห้งนะคะ ตอนนี้ก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ วันนี้เล็กจัดเสิร์ฟคู่กับซอสพริกแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไส้ตันร้อนๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ กับควงตะหลิวกินเที่ยว Thai ไปกับ FoodTravel.tv ค่ะ สวัสดีค่ะ